สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนบ่ายของ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก ครับผม ช่วงนี้ฝนครับพายุด้วย นี่ฮะ พามาดูครับ แดงแอปเปิ้ล นะฮะ ดกเกินไป แล้วก็ ช่วงนี้ฝนด้วยครับผม ทำ ทำให้ผลที่มีขนาดใหญ่ หักครับผม แต่ก็ยังพอเหลือนะครับ ยังพอเหลืออยู่นู่น แต่นี่ครับช่อเดียวครับผม หักลงมา น่าเสียดายมากครับผม ไม่รู้ จะสามารถนำเม็ดไปเพาะได้หรือเปล่า นี่ นี่ขนาดยังไม่แก่นะครับ ดูขนาดนะครับ ห้าเซนกว่า นี่พวงเดียวนะครับเนี่ย เออ น่าเสียดายมาก เป็นสายพันธุ์ที่ ยังมีความต้องการในตลาดสูงนะฮะ เพราะว่ารสชาติอร่อยและ มีสีแดงสวย แล้วก็ขนาดผลใหญ่นะครับ น้ำหนักดี นะฮะ หักมาจากกิ่งนู้นครับผม กิ่งเดียวเลย นะฮะ น่าเสียดายจัง แต่ก็ยังพอเหลือให้ได้เพาะเม็ดบ้าง ลูกค้าที่รอต้นกล้าก็รอหน่อยนะครับ นะฮะ พอมีเหลือบ้าง เมื่อไหร่พายุจะหมดเนี่ย เออ เพราะว่าผลเขาใหญ่อะครับ ดกด้วย แล้วก็น้ำหนักมากด้วย เลย นี่ฮะ เป็นเช่นนี้ นี่ฮะ เสียดายมาก นี่แหละครับ อุปสรรคของเกษตรกร บางทีเพื่อนๆเห็นภาพที่มันสวยๆหรูๆ เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่หลายคนไม่ค่อยอยากออกมาพูดแล้วครับผม เพราะว่า คนรักเราก็มี คนที่จ้องที่จะสมน้ำหน้าเราก็มี ทั้งลมฟ้าอากาศทั้งศัตรูพืช เอ้ย ศัตรู ศัตรูแมลงนะฮะ นี่น่าจะเป็นนกหรือกระรอกเนี่ยครับ ดู นะครับ ทุกอย่างมีอุปสรรคครับผม สู้ๆกันไป โอเคครับ ฝากไว้กับลำไยคริสตัลแดงแอปเปิลครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ